ใครที่เลี้ยงไข่ผำในรูปแบบแนวตั้งนะคะ คุณจะได้สัมผัสถึงผลิตภัณฑ์ที่ออกมาดูดีแน่นอนค่ะ ที่เห็นชัดนะคะก็คือสีของไข่ผำของเรานะคะ นี่เลยค่ะสีเขียวมรกตนะคะ ซึ่งเป็นสีเขียวที่สดใสและทุกคนอยากได้ ท่านไหนที่สนใจที่อยากเลี้ยงไข่ผำและอยากได้สีแบบนี้นะคะ เข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะคะ เรามีทีมงานที่จะแนะนำทุกคนให้ทราบในสิ่งที่ทุกคนอยากได้ค่ะ ยิ่งการเลี้ยงไข่ผำในรูปแบบคอนโดของเรานะคะ เราการันตีเรื่องความสะอาดและความถูกต้องค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกลิ่นหอมของน้องนะคะ กลิ่นของน้องหอมมากเลยค่ะ กลิ่นละมุนมากนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหืนเลยค่ะ ที่สำคัญก็คือคุณสมบัติโภชนาการของคำว่าไข่ผำหรือ wolffia มาแน่น ๆ เลยนะคะ ทุกคน ใครที่อยากเลี้ยงไข่ผำในรูปแบบแนวตั้งเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ปรึกษาเราได้เรามีขบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำจนจบนะคะ สามารถจัดสรรธุรกิจของคุณได้อย่างสบาย หายห่วงทุกข้อสงสัยค่ะ ตั้งคำถามมาได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำตอบคุณ